สวัสดีนักเรียนที่รักครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันกันนะครับ แบบฝึกหัด 4.3.1 นะฮะการเขียนกราฟจากสมการที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 y เท่ากับ 2x ยกกำลัง2ข้อที่ 2 y เท่ากับลบ 2x ยกกำลัง2ข้อที่ 3 y เท่ากับ 2x ยกกำลัง2บวก1ข้อที่ 4 y เท่ากับ 2x ยกกำลัง2ลบ1ข้อที่ 5 y เท่ากับลบ 2x ยกกำลัง2บวก1ข้อที่ 6 y เท่ากับลบ 2x ยกกำลัง2ลบ1ข้อที่ 7 y เท่ากับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ข้อที่ 8 y เท่ากับ x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ข้อที่ 9 y เท่ากับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ1ข้อที่ 10 y เท่ากับ x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2บวก1ต่อไปข้อที่ 2 ใหญ่ ข้อที่ 1 y 1เท่ากับ x ยกกำลัง2เส้นสีแดง y 2เท่ากับ 2x ยกกำลัง2สีเขียว y 3เท่ากับ 5x ยกกำลัง2สีน้ำเงิน y 4เท่ากับ 11x ยกกำลัง2สีฟ้า ข้อที่ 2 y 1เท่ากับ x ยกกำลัง2สีแดง y 2เท่ากับเศษ1ส่วน 2 x ยกกำลัง2หรือ 0.5x ยกกำลัง2สีน้ำเงิน y 3เท่ากับ1ส่วน 5x ยกกำลัง2หรือ 0.2x ยกกำลัง2สีเขียวข้อที่ 3 y 1เท่ากับ 2x ยกกำลัง2สีแดงกราฟหงาย y 2เท่ากับลบ 2x ยกกำลัง2สีน้ำเงินกราฟคว่ำ ข้อที่ 4 y 1เท่ากับ 0.5x ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับลบ 0.5x ยกกำลังสองสีน้ำเงิน ข้อที่ 5 y 1เท่ากับ x ลบ3ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับ x ลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองสีดำ y 3เท่ากับ x ลบ5ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน ข้อที่ 6 y 1เท่ากับลบ x บวก3ทั้งหมดยกกำลังสองสีเขียว y 2เท่ากับลบ x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน y 3เท่ากับลบ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองสีแดง ข้อที่ 7 y 1เท่ากับ x ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน y 3เท่ากับ x ลบ1ยกกำลังสองบวก2สีเขียว ข้อที่ 8 y 1เท่ากับ x ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน y 3เท่ากับ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองลบ1สีเขียว ข้อที่ 9 y 1เท่ากับ x ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน y 3เท่ากับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองบวก1สีเขียว ข้อที่ 10 y 1เท่ากับลบ x ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับลบ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน y 3เท่ากับลบ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองบวก1สีเขียว ข้อ 11 y 1เท่ากับ x ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับ x ลบ2ยกกำลังสองสีน้ำเงิน y 3 5วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน โทษสีดำ y 4เท่ากับ x วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองลบ5สีเขียว ข้อ 12 y 1เท่ากับ x ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับ x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน y 3เท่ากับ8วงเล็บ x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสองสีดำ y 4เท่ากับ8วงเล็บ x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 3 สีเขียว ข้อที่ 13 y 1เท่ากับ x ยกกำลังสองสีแดง y 2เท่ากับ x บวก 4 ทั้งหมดยกกำลังสองสีน้ำเงิน y 3เท่ากับลบวงเล็บ x บวก 4 ทั้งหมดยกกำลังสองสีดำ y 4เท่ากับลบ x บวก 4 ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 7 สีเขียว ข้อที่ 14 y 1เท่ากับลบวงเล็บ x บวก 4 ทั้งหมดยกกำลังสองลบ 7ข้อ 15 y 1เท่ากับ x บวก 4 ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 7ข้อที่ 16 y 1เท่ากับ x บวก 4 ทั้งหมดยกกำลังสองลบ 7ข้อที่ 17 y 1เท่ากับ3วงเล็บ x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 3ข้อที่ 18 y 1เท่ากับลบ2วงเล็บ x บวก 2 ยกกำลังสองบวก 1ต่อไปเป็นการเขียนกราฟจากฟังก์ชันที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 y เท่ากับ x ลบ3ยกกำลังสองบวก 2ข้อที่ 2 y เท่ากับลบวงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 4ข้อที่ 3 y เท่ากับ x บวก 3ทั้งหมดยกกำลังสองพบกันคราวหน้านะครับ